เช้านี้ ฝนตกตอนตีสี่ คิดว่าจะไม่หยุดแล้ว แต่ก็ ยังเว้นวรรคให้หลวงปู่ได้ออกรับบิณฑบาตได้ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ปล่อยๆ เสียงธรรมชาติ อึ่งอ่างร้องระงม เสียงอึ่งเสียงจิ้งหรีดเสียงแมลงต่างๆ สองข้างทางระหว่างเดินออกรับบิณฑบาต ระยะทางสองกิโลเมตรไป สองกิโลเมตรกลับ ฝนตกลงมาน้ำท่าก็เริ่มขัง น้ำขังลง สองข้างทาง เป็นสวนเกษตรของชาวบ้านน้ำก็เริ่ม มีน้ำขัง แต่ถ้าตกหลายๆวันน้ำก็จะขังมากกว่านี้ก็ทำให้พืชผักเสียหายได้ เสียงกบเสียงเขียด ร้อง เป็นธรรมชาติของเขาถ้ามีน้ำฝนลงมาเขาก็ดีใจ ออกมาร้อง ร้องเพลงบรรเลงกัน นึกถึงตอนนี้ก็นึกถึงแมวแมวที่อยู่ในป่า ไม่รู้ว่าเขานั้นจะอยู่กันอย่างไร จะเปียกน้ำไหมตัวใหญ่ก็พอจะหลบหลนวิ่งหลบได้อยู่ แต่ลูกน้อยเล็กๆที่เดินไม่ได้ที่ยัง ไม่ลืมหูลืมตา จะไปทางไหนก็ยังไม่รู้ จะอยู่กันอย่างไร ตอนนี้เดินเข้ามาใกล้ถึงวัดแล้ว สวนมะนาวของวัดก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าน้ำท่วมน้ำขัง <laughs> น้ำขังหลังฝนตกก็จะมีน้ำขังชนิด ประจำอยู่แล้ว วันนี้เจ้าเหมียวก็ไม่ได้ออกมากันเนาะเพราะฝนตก ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ ตกลงเม็ดปล่อยๆอยู่ วันนี้น่าจะตก ทั้งวันปล่อยๆไม่เยอะเท่าไหร่ เหมียวเหมียวก็ยังไม่ออกมากันไม่เป็นไร เขาไม่มารับก็ไม่เป็นไรให้เขาอยู่นั่นนะเพราะเขาจะเปียก บริเวณวัดน้ำก็ ขัง ซึ่งบริเวณนี้แต่เดิมเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ ฝนตกมาก็น้ำท่วม น้ำขัง เป็นพื้นนา เกษตรกรก็ทำนากัน จนกระทั่งน้ำท่วมทนไม่ได้ก็ อพยพย้ายขึ้นไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำวัง ห่างจากนี้ไปสามกิโลเมตร ตอนนี้ก็ เข้ามาในบริเวณวัดแหละ บริเวณที่เจ้าเหมียวเขาเคยเล่นตรงนี้นั่งเล่นตรงนี้ ตอนนี้น้ำก็ขังหมดเลย น้ำขังหมด เดินมาถึงแล้วเจ้าเหมียว เจ้าเหมียวออกมารับหลวงปู่เหรอ ไม่ต้องรับเลยฝนตกฝนตกครับไม่ต้องออกมารับอยู่นี่อยู่นี่นะดูขนเปียกหมดเลย ขนเปียกหมดเลยนะ ไม่ต้องออกไปนะ อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้ ครับหลวงปู่ก็เข้ามาถึงวัดแล้ว ข้างบน บนนี้ก็เปียกเหมือนกัน เปียกหมดเลยฝนสาดเข้ามา เจ้าเหมียวเขาก็หลบอยู่บนนี้กันนะ ครับอยู่บนนี้กันเนาะหลบอยู่บนนี้กัน อยู่ในนี้นะเดี๋ยวหลวงปู่จัดอาหารให้นะครับไม่ต้องออกไปฝนตกเปียก ฝนตกเปียกหลวงปู่รับบิณฑบาตมาแล้ววันนี้ มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ครับ ฝนตก สาดเข้ามา เปียกหมดเลย นี่ก็เปียกครับ ที่ ที่นอนของน้องๆแมว เปียกหมดเลยครับ เจ้าเหมียว หนาวไหมคะ หนาวไหม นั่งนอนอยู่ตรงนี้โอ้เจ้าวุ้นอ่อน เจ้า เจ้าเทาหนุ่มหนุ่มเทา แม่พุ่มพวง <laughs> แม่พุ่มพวงนอนอยู่กับวุ้นอ่อน นอนอยู่กับวุ้นอ่อนเนาะฝนเปียกฝนตกเปียก ก็ เป็นธรรมดา ของธรรมชาติครับ เมียวเมียวเขาไม่มีที่ไปไหนเขาก็หลบอยู่ตรงนี้กัน ที่ข้างบน ก็มีพื้นที่อยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็หลังคาก็ ให้ดูหลังคานิดนึงครับ หลังคาเห็นแสงดาวเห็นแสงทะลุออกมาได้ ก็ เป็นเพราะ กิ่งไม้หักตกใส่ กิ่งไม้หักตกใส่หลังคาก็ จะมองเห็นแสงดาวแสงเดือน คืออะไรหรือ คือรูรั่ว กระเบื้องแตกแตกรั่วครับ ก็พอหลบได้แต่ถ้าฝนตกมากก็น้ำก็ รั่วลงมาเช่นกันครับ อันนี้ก็ ถ่ายมาให้ดูกันครับ ครับสำหรับคลิปเช้าวันนี้ก็คงจะให้ดูเท่านี้นะครับเป็น บรรยากาศ ฝนตกเจ้าเหมียวออกไปรับหลวงปู่ไม่ได้ นั่งอยู่บริเวณนี้กันหลวงปู่เพิ่งกลับมาก็ ยังไม่ได้เตรียมอะไรมากมาย เพิ่งกลับมาถึงพื้นที่ก็วัดพื้นที่วัดก็ เปียกเฉอะแฉะไปหมด ก็ขออนุโมทนาบุญขอ บุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงอำนวยอวยชัยให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ในสิ่งที่ปรารถนาทุกคนทุกท่าน ทั่วการทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ